วิชลองไงนี่
มีปัญญา มีสุตตะมี
ถ่ายวิดีโอไว้ น้ำเมียนโอยค่ะ
มีสติ๊กเกอร์นี่
เอ๊ะจองទៅជើមជើមទៅ
เจิมตรา
ទៅលឺលោកជើម
โอ้เจิมก็เจิมข้างในนู่นไง
เจิมที่ไหน เอาที่ลืมไรเมื่อกี้มันใช่ข้างนอกบอก
ไม่อันนี้เขาอัดเสียงไว้
อ๋อ ที่ฉลองใช่ไหมขึ้นใช่ไหม คนขึ้นนะ
ไหน
ฉลองขึ้นหรือเปล่า
หอยที่พระสวดอยู่นั่น
นี่นะแต่ก่อนไม่มีนะไม่มีโต๊ะมาสวดอย่างนี้นะ
ไปได้
นี่ในนี้ไม่มี
ก็นี่แหละตรงที่เขาทำพิธี
นั่นแหละไงเนี่ยเธอพิธีมุปบนพอดี บน
ในส่วนของ มอบทุนการศึกษาให้กับสถาบันการศึกษาต่างๆเช่นมูลนิธิสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาในพระบรมราชูปถัมภ์ แล้วก็ยังมอบ รถเข็นให้ผู้ป่วยโรงพยาบาลทหารผ่านศึก
วิหารหลวงพ่อรวยนะคะใหญ่โตมากเลย
ในโครงการให้โลหิตให้ชีวิต ท่านยังเป็นประธานในมูลนิธิอันเนื่องด้วยสถาบันต่างๆเช่นมูลนิธิประทีปประทีปไทยเป็นต้นนะครับ
ใหญ่อลังการนะคะ
ในส่วนของวัดตะโกนี้ท่านได้มาเป็นประธานทอดกฐินหลายปีติดต่อกัน แล้วก็ยังเป็นประธานสร้างศาสนสถานไว้มากมายครับในช่วงนี้พระสงฆ์จะ